สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ลงพื้นที่ไปติดตามช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน นำยานพาหนะและรถยนต์บรรทุกน้ำ ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการฟื้นฟูโรงเรียน และพื้นที่โดยรอบบริเวณ ฉีดล้างทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติภายหลังน้ำลด เนื่องจากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนตัน ตำบลศรีภูมิ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลในการป้องกันระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยลงกันไปที่ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ รวมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งแห่ง ซึ่งผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อและสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ